นี่ทำสังขยาฟักทองให้คุณแม่กิน กำลังจะสุก เดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมานะครับ FC นะ นึ่งไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะผม มันแคบนิดนึง เดี๋ยวลองดูสิ ไฟต้องใช้ไฟสม่ำเสมอนะ FC นะ คือถ้าไฟแรงเนี่ย ฟักทองมันก็จะแตก ไฟอ่อนเกินไปก็นานสุก นี่เตรียมอีก ที่จริงมันจะได้ประมาณสี่ลูกนะ FC นะ ตัวนี้ เราทำเป็นแบบนี้แหละ